นางน้อยชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศเฮา มื้อนี้นางน้อยสิพา พอดีคุณตาเพิ่นลงไปยามลอบ ได้ปลาช่อนนามาพี่น้องเอ้ย โตบ่ได้ใหญ่ดอกค่ะ ส่ำบ้านนางน้อยก็สิเอิ้นว่าส่ำด้ามพร้าด้ามมีด มื้อนี้เฮาสิย่างกินค่ะ โอบเกลือแล้วก็ย่างนี่ล่ะ ใส่ไม้จ่าม ภาษาบ้านนางน้อยสิว่าจ่ามนะคะ แล้วก็สิย่างไฟค่ะ เตาให้มันหอมๆ มื้อนี้ลมเย็นขนาดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหน้าหนาวคือสิเข้ามาเยือนเร็วแท้ค่ะ บรรยากาศนู้นค่ะ วอยๆ มา ฝนก็บ่มีมาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ เริ่มแบบตื่นเช้ามาเริ่มอยากหนาวๆ แล้วอากาศ ปลานี่ก็โตเสมอกันแท้ได้พี่น้องเอ้ย เท่ากันหมด วิถีแนวกินบ้านๆ ค่ะ มื้อนี้นางน้อยก็สิพามาเบิ่ง นี่ล่ะ ตัวตนที่แท้จริงเด้อค่ะ บ่ได้เสแสร้ง เฮ็ดนั้นกินหยังก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็แค่นั้นล่ะค่ะ เอาวิถีชีวิตความเป็นอยู่บ้านๆ ของครอบครัวนางน้อยเอง การหาอยู่หากิน การทำกับข้าว ก็บ่ได้มีสูตรหยังตายตัวค่ะ ซิมเอา มื้อนี้นางน้อยสิตำหมากหุ่งเหิ่ม บ้านนางน้อยสิเอิ้นตำหมากหุ่งเหิ่มล่ะค่ะ หมากหุ่งสีเหลืองมันที่มันใกล้สิสุกนี่ ที่มันยังแข็งอยู่ คุณยายเพิ่นก็สับหมากหุ่งถ่าละพี่น้อง สิตำแล้วก็กินกับย่างปลาข้อน้อยนี่ล่ะ ปิ้งปลาข้อน้อยนี่ล่ะ กินไปก็สิเว้าไป ก็เริ่มพลิกมันละบัดนี้ ช่วงนี้นางน้อยก็ใกล้สิปิดเทอมแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้ว มื้อนี้กลับมาบ้านอยู่สกล คุณตาลาวยามลอบมา ลาวได้โตหลายหลายปลาพี่น้องเอ้ย ได้โตส่ำนี้แล้วก็มีโตหนึ่งก็ประมาณเกือบ 2 โลพุ้นนะ กำลังคิดว่าสิเฮ็ดหยังกิน เดี๋ยวนางน้อยขอเว้าเรื่องอันข้าวเม่า บ้านนางน้อยอยู่โรงเรียน บ้านนางน้อยน่ะชื่อโรงเรียนบ้านนาล้อมกุดตะกร้า อยู่อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมเด้อค่ะ เผื่อพี่น้องอยากทราบอยากหยัง เผื่อมีคนหลายคนเพิ่นถามมา ประเพณีข้าวเม่าในช่วงนี้นะคะ ข้าวกำลังเริ่มแบบตั้งท้อง กำลังสิออกรวง ข้าวที่เพิ่นเฮ็ดข้าวเม่านี่ก็บ่ได้ข้าว ข้าวก็ถือว่าข้าวยังบ่ คือบ่แม่นข้าวแก่นะคะ สีเขียวๆ หลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนางน้อยกลับไปโรงเรียน นางน้อยสิไปถ่ายในครกข้าวเม่ามาให้เบิ่งวิธีทำ จนขั้นตอนมันแล้วพู้นล่ะค่ะ นี่ก็ปิ้งปลาไป ขอคุยไปนำ เว้าพื้นข้าวเม่าเมื่อวานนี้กะ เว้าถึงข้าวเม่าเมื่อวานนี้ ลูกศิษย์กะ คุณครูคะ มาฝากคุณครูนะคะ ได้กินเลยค่ะ อันนี้หมากหุ่งที่คุณยายเพิ่นซอยไว้แล้วค่ะ มีมะกอกนำเด้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้มะกอกก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ใส่ตำหมากหุ่ง ใส่ตำมะกอก หมากหุ่งเหิ่ม ใส่มะกอก ตำแซ่บๆ มื้อนี้ ใส่ปลาแดกนัวๆ ล่ะค่ะมื้อนี้ กินกับปิ้งปลาข้อน้อยเฮา อันนี้ก็แบบปลาข้อน้อยเฮาเด้อค่ะเด้อ บางคนเพิ่นอาจสิ โอ้ กินได้แนวใดแบบนี้ แต่อันนี้ละเบ้อค่ะแซ่บพี่น้องเอ้ย ตำหมากถั่วก็ได้ ตำหมากแตงก็ได้ บ่ได้เอาเกล็ดออกค่ะ อันนั้นทั้งเกล็ดเลย คุณยายเพิ่นก็เฮ็ดให้ ก็ย่างไป มีแต่ลูกชายแหละเว้าหยอกแม่ แม่ ให้มันโตก่อน มันบ่ได้โตดอกพี่น้องเอ้ย ปิ้งพริก ความจริงหม้ออบก็มี แต่ก็อยากได้กลิ่นไอความแบบ ถ้าปิ้งแบบนี้มันสิแซ่บกว่าพี่น้องเอ้ย ไฟเสมอกัน ถ่านเสมอกัน สิพลิกข้างนั้นข้างนี้ให้มันสุก ให้มันทั่วถึง ต้องใจเย็นค่ะ ใจฮ้อนบ่ได้ดอก ปิ้งแบบบ้านๆ เฮา ส้มผักอีกแบบหนึ่งค่ะ กินกับส้มผักนี่ก็แซ่บ บ่ได้เว้าแล้วส้มผักนี่ โอ้ย ส้มผักเสี้ยนบ้านเฮาเนาะ คั้นส้มผัก จักหน่อยนี่ก็เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ปลูกผักล่ะค่ะ แถวพื้นบ้านของนางน้อยคือกัน แถวหมู่บ้านนางน้อยก็ปลูกค่ะ ในเฮือนนี่ก็ปลูกค่ะ บ้านนางน้อยนี่ก็จะปลูก กำลังวางแผนไว้อยู่ค่ะ เพราะปีที่แล้วปลูกก็งามๆ พี่น้องเอ้ย ปลูกผักที่เฮา สวนครัวที่เฮากิน บ่ว่าสิเป็นผักกาดซอย บ้านนางน้อยไว้กินกับลาบ ผักชีลาว ผักหอมป้อม ต้นหอม อันนี้ ปลูกผักสลัด ปลูกไว้กินค่ะ ผักปลอดสารพิษของเฮา เดี๋ยวนางน้อยก็สิได้ถ่ายให้เบิ่ง ช่วงนี้นางน้อยก็ทำสวนค่ะ ทำสวนผลไม้ ทำสวนหมากสีดาฝรั่ง ทำสวนหมากสีดาฝรั่ง สวนกล้วยค่ะ ตอนนี้ ช่วงนี้กำลังเดินทางไป กลับมาจากโรงเรียนเมื่อวานนี้ก็แวะสวนก่อน มาให้ปุ๋ยให้หยังเพิ่นก่อนค่ะ ปลูกไว้ค่ะ เพราะก็ถือว่าเยอะหลายอยู่ค่ะ เป็นร้อยๆ ต้นพู้นล่ะค่ะ สวนฝรั่ง เอา บัดนี้เริ่มแล้วค่ะ กลิ่นหอมขนาด นางน้อยย่างอยู่ก็หอมขนาดพี่น้องเอ้ย หอม หอมแบบธรรมชาติเลย บ่ได้ปรุงแต่ง ใส่แต่เกลือ บ่ได้ใส่ส่วนอื่นเลยค่ะ ใกล้สิสุกคักแล้ว ในการถ่ายคลิปนี่ โอ้ย เสียงค่ะพี่น้อง คุยกัน เอาแบบบ้านๆ แต่นางน้อยก็สิพากย์เอาค่ะช่วงนี้ ขอพากย์ มันก็สิม่วน บางคนพากย์ นางน้อยไปเบิ่งของเพิ่นพากย์ เพิ่นก็พากย์ม่วนนะคะพี่น้อง เสียงมัน นางน้อยอันนี้ก็แซ่บ คุณยายลาวเว้าว่าตื่นเช้ามาค่ะ ลาวก็ดังไฟแบบนี้ล่ะ นึ่งข้าวแล้ว แล้วก็จี่ข้าวจี่กิน ลาวว่าทาแต่เกลือค่ะ เห็นบ่คะ แห้งคัก แห้งพอดี บ่แม่นว่าแห้งแบบชนิดไหม้ แม่นอยู่ค่ะ มันดำๆ แบบนี้ แต่ข้างในมันบ่ได้ไหม้เด้อค่ะพี่น้อง พอดีหอมๆ เกล็ดมันผสมเข้ากับเกลือ อย่างคักเลยล่ะค่ะ ถ่านนี่ก็หาซื้อมาพี่น้องเอ้ย สองไม้จ้าม กินก็บ่หมดดอกพี่น้องเอ้ย กินสามสี่คน บัดนี้เฮามาเริ่มตำหมากหุ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ปรุงหยังเรียบร้อยแล้วค่ะ ยั่วๆ เข้าไปแล้ว มะกอก มะเขือเขือ บีบมะนาวลงน้อยหนึ่ง ปลาแดกนัวๆ ใส่เข้าไป ผงปรุงรส ผงชูรสนี่ โอ้ย ขาดบ่ได้ละค่ะ ยามนี้สุดๆ ละค่ะ ตำหมากหุ่งเหิ่ม ปิ้งปลา ข้าวก็สิหมดติ๊บพู้นละค่ะพี่น้อง อย่างคักละค่ะ เสียงตำนี่ โอ้ย บ่ได้เว้า อยู่โรงเรียนค่ะ ก็พากันตำกินซุเที่ยงค่ะ ตอนเที่ยงมานี่ตำหมากหุ่งนี่ต้องมีเกือบคู่คาบ บ่เว้าแหละอาหารอีสานเนาะ ไผก็ต้องแซ่บ กินกับข้าวก็แซ่บเด้อค่ะ เมื่อวานนี่ก็พากันตำตอนเที่ยงอยู่โรงเรียน สองจานสวดบักใหญ่ก็หมดพี่น้องเอ้ย แซ่บ ตำหมากหุ่งเหิ่มใส่มะกอก สุดๆ ล่ะค่ะ แบบบ้านๆ เลยค่ะ ขอซิมก่อนเด้อค่ะเด้อ ซิมไปแล้วจุกนึงกรุบนึง บ่พอหยัง บ่พอผงชูรสก็สิเติมลงได้พี่น้องเอ้ย นางน้อยนี่มักหลายผงชูรสเนี่ย บ่มีบ่เฮ็ด บ่มีบ่กินเลยนะค่ะ มาได้บัดนี้ ขวัดออกแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มจานปุลุเลย ตำหมากหุ่งเหิ่มใส่มะกอกเฮา แซ่บๆ นัวๆ เลยเด้อค่ะมื้อนี้ เบิ่งดู มาเด้อค่ะบัดนี้ มาแซ่บมานัวนำกันเด้อ บัดนี้ตำหมากหุ่งเหิ่ม ข้าวเหนียวไหม้เต็มติ๊บค่ะ กับปิ้งปลาข้อน้อยเฮา ย่างปลาข้อน้อยเฮา มาแซ่บ พายติ๊บข้าวมากินกับนางน้อยและครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อ